มันมาแล้ว ใช่ มันติดแล้ว แจ๋ว ชอบความรู้สึกแบบนี้จริงๆเลย ปลาตัวนี้ไม่สู้เท่าไหร่ แต่น้ำหนักมันเอาเรื่องเลย บางครั้งพวกมันก็ทำอย่างนั้นไม่ตอบโต้จนกว่าจะถึงเวลาสู้จริงๆอ่ะ ตอนนี้แหละที่เรารู้ว่าเจอปลายักษ์เขาแล้วโอ้ เอาแต่นะ เราเจอปลายักษ์เขาแล้วเพื่อน เจอเจ้ายักษ์แล้ว รู้สึกได้เลย ปลาตัวนี้มันสู้ และมันมีหางที่ทรงพลังมาก เอาละผมจะพยายามดึงมัน เข้ามาหาฝั่งตรงน้ำตื้นจะได้เอามันขึ้นบก โอ้ยมันยังไม่พร้อม ซีรีคิดว่าปลาตัวนี้น่าจะมีขนาดตัวที่ใหญ่พอที่จะฝังแท็กผมว่าเราอาจจะเรียกคอลินมา
ผมโทรเอง
ใช่เลยมันกำลังสู้เต็มที่
คอลินเหรอ ใช่ ผมว่าคุณควรมาที่นี่ จะรู้ตกได้ตัวใหญ่
อยากเห็นปลาตัวนี้จริงๆอยากเห็นว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหนอะ
โอเคแค่นี้ครับ
คอลินกำลังมาเหรอ
ใช่
เยี่ยมเลยโอเคโอ้ รู้สึกเลยว่า ผมต้องออกแรงมากแค่ไหน มันมาอยู่ข้างหน้าผมแล้ว ปลาตัวใหญ่จริงด้วย ใช่ โอ้ โอ้